กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวปิ่มสาวฝนอีกแล้ว
อีกแล้ว
มื้อนี้เราเฮ็ดหยัง
มื้อนี้เฮามีบักม่วงนะคะ อันนี้ปอกเปลือกแล้วเรียบร้อยเนาะ
โอเค
รอบที่แล้วเฮามาไอเฮ็ดบักม่วง
บักม่วงปลาแดกหวาน
เออมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด
เราสิมาเฮ็ด
ตำบักม่วงค่ะ
แม่นละจ้ะมื้อนี้มาเฮ็ดตำบักม่วงนำกันพี่น้อง
อ้าว
อ่ะเริ่มเลยเนาะ
เริ่มเลย เอามึงฝานเด้อ
เออ อันมึงตำเดี๋ยวน้ำฝนสิเป็นคนจากบักม่วงเดี๋ยวให้
เอาเผ็ดบ่จ้าลูกค้า
เอาเผ็ดๆเลยจ้าแบบนัวๆใส่ปลาแดกตอนหลายๆ
โอ้ยนัวอีกแล้ว
เอาอีหลีเด้นัวๆใส่ปลาแดกตอนเยอะๆแม่นบ่เจ้ามักคือข่อยบ่พี่น้อง
บ่
นัวๆปลาแดกตอนหลายๆนี่
เอาแบบลาวๆบ่
เออลาวๆใส่หอมแดงลงไป
อ่ะ อืม
ระวังตานะลูกค้าระวังตานะ
ตำเบิดบ่ฝน
ฮะ
โอ๊ย มันฟอง
ระวังตาเด้อตามึงยังหน่วยใหญ่อยู่
อุ๊ย บักพริกเข้าตานี่ทรมานแรงเดะบ่ได้ถ่ายต่อแล้วเดะนี่ <laughs>
หน่วยตาว่าแม่นไข่ห่าน
พอบ่มึงบักพริก
เออหอมแดงหอมแดงเราสิใส่ตอนใด
ใส่ตอนอันตำใกล้สิแล้ว
เราก็ฝานใส่
ให้มันกรอบกรอบมันจั่งสิบ่เละ
ยามบักม่วงพี่น้องช่วงนี้บักม่วงหลายบ่อึดบ่อยาก
จักสิเอามาเฮ็ดหยังแหน่
อืมก็หาเมนูมาเฮ็ดมันก็อยากกินแต่ส้มเนาะผู้หญิงเนาะ
มึงจะกินส้มกินนัวแหน่ฝน
อืมอยากกินส้มแบบนัวๆเข้าใจบ่มึงเข้าใจกูอยู่บ่
บ่เข้าใจบ่เข้าใจ เอาสองหน่วยก็ได้สามหน่วย
ปรุงเลยติล่ะปิ่มมึงก็ปรุงท่าเลย
ปรุงเลยบ่ ช้อนมา เบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง
ระวัง
น้ำตาลหรือชูรส อันนี้น้ำตาล
มันเกลือบ่ล่ะ
น้ำตาลจ้าบ่เอาบ่เอาหวานแห้งเนาะ
เออเอาหวานนิดหน่อยน้ำตาลปลายช้อนค่ะสาวๆเขาไม่ค่อยกินหวานกันหรอกพี่น้อง
แต่กินเค็ม
<laughs> กินนัว
นี่แนวแนวแมน
เออนั่นมึงกับปูดองมึงอย่าลืมเด้อ
เออนี่
ใส่ปูดองนำเด้อมื้อนี้
ใส่ละกระปูโอ้ย
เอาที่เด็ดให้พี่น้องเบิ่งแหน่
นี่ เปิดก่อน เปิดก่อน
เปิดผอบพบกับปู
นี่ ที่เด็ดของเฮานะคะกระปูดองนี่นี่
เอ้ยบิมมึงก็ใส่ผงชูรสหลายแท้
น้ำตาล
<laughs>
<laughs> น้ำตาลกับชูรสอีห่าเอามาเฮ็ดหยังนี่
เออเอามาหยังล่ะ
เออ กูก็บ่รู้คือกันเอามาหยัง
โอ้
เอาปลาแดกอีกแล้ว
ปลาแดกตอนคือเก่าหั่นล่ะกระปุกเก่ากระปุกเดิม
ใส่หลายบ่ใส่หลายบ่
เอาซุบลงได้อยู่บ่ล่ะ
ได้
ใส่ตอนมันละหลายตัวปลาแดกปลาซิวน้อยน่ะแซ่บคือหยังนี่
เบิดมื้อนี้กูว่า
ให้พี่น้องเบิ่งแหน่
นี่
มันมุนๆแนวนี้พี่น้องมันบ่แม่นอั่นอิหยังเดะมันเป็นปลาซิวน้อยแล้วก็เป็นกุ้ง
เออนี่นี่อันนี้นี่โตแบบใหญ่ๆมานี่อีฝนจองคักๆนี่
กูจอง
นี่ค่ะทุกคนใส่ลงไปเลยหาตัวใหญ่ก่อนมันต้องแบบว่าตวงๆเด้
ก็บ่ตวงบ่วะ
กะกะได้อยู่เด้กะนัวอยู่เด้อุ้ยตัวใหญ่หลายแท้มึงนี่
พอได้อยู่เนาะ โอ้ยหอมแรงปลาแดกหอมหอมเนาะ
ใส่เลยเออ
เอาอีกจักหน่อยบ่หรือจั่งใดเอาอีกจักหน่อยเนาะเอาอีกจักหน่อยหนึ่ง
เอออีกจักหน่อยอีกจักหน่อย
บักม่วงคนละชนิดแหมคนละรูปร่างมันมีอันบักม่วงเอิกหล่องกับบักม่วงปุ่มนะพี่น้อง
เออกล่อง
อกร่องม่วงอกร่องก็แซ่บเปรี้ยวปี๊ดโดนใจ
เป็นตาเข้มถึงใจอีฝนแท้วะ
ฉันกินนัวค่ะ
กูบ่นัว
ฉันมัก
กูนัวแล้วกูบ่นัวบ่นัว
เออโคเลโคเลไปเลย
รอ
แล้วแล้วเนี่ย
บักม่วงนะคะทุกคน
แล้วล่ะ
นี่บ่แม่นแจ่วปลาแดก
อุ๊ยคือเป็นตาแซ่บแท้พิมพ์กูเห็นกูน้ำลายแตก
<laughs>
น้ำลายแตกอีหลีพี่น้องมาเบิ่งติล่ะมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ตากล้องมาเบิ่งมาเบิ่งนี่
นี่เป็นตานัวว่ะใส่น้ำตาลน้อยเดียวเอง
โคเลลงไปเลยน้ำลายแตก
เดี๋ยวให้กูซิมก่อน
อยากบ่พี่น้อง
อืมนัวนัวโพด
อีหลีอะ <laughs> นัวโพด
นัวโพด นัวโพด
<laughs> อีปิ๋วนัวนัวเกินไปนะสาว
นัวแบบถึกใจมึง นัวแบบถึกใจมึงแต่บ่ถึกใจกู
เออนัวเกินไปบ่ได้เด้อสาว
แล้วล่ะบ่
แล้ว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 
ลูกพี่
เอาโยนลงคลิปแถวนี้ละ
มามา
โคเลเลยเอายั่วใส่เลยโอ๊ะ
ป๊าด ตอนงง
เอา
นี่ค่ะทุกคน
เอา
มา
โอ้ยเอาตั้งท่าดีๆยั่วเลยอ้าวกูจับโคกให้
เดี๋ยวบ่ได้กินเนาะ
เออ
อุ้ยมึงสีมันแบบเป็นตาแสบแห้งวะ
โอ้ยจักยังติดเต็มกูอยู่หอมหอมแห้งวะ
เออมึงก็เอามือออกไปเลยอีฝน
เออ
โคกแบบว่าเด้อเดียงดางอยู่นี่
เด้อเดียงนะ
<laughs> เอาซิมง
สิมึง โอ้ยจักยังติดเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
ซิมมึง
ปุญญอัญญาสินอินเตอร์ แหน่มันคือว่าใส่กับปูดอง
ซิมก่อน
ซิมก่อนบ่
อืมต้มแบบ
กูว่า
เข้ม
มันสมแห้ง
ผสมแห้งแล้วก็เข้ม
มึงใส่หวานแล้วก็ ใส่หวานแล้วก็นัวอีก
นัวอีกอยู่บ่
อืม
บักม่วงมันสมแห้งเนาะ
เออม่วงสมแห้งเหรอวะ
พอบ่
มึงต้องตัดหวานเออ ตัดหวานแล้วก็ใส่นัวลงไปอีก
นัวหยังนัวน้ำปลาหรือนัว
นัวนัวปลา
ปลาแดกซะ
นัวปลาแดกนัวปลาแดก
เพราะว่าอันนี้เฮานี่มันบ่ค่อยมีน้ำมันมีแต่ตอนเด้
เออแม่นอยู่ ส้มแห้งพี่น้องส้ม ส้มแบบว่าเมื่อนตาบ่ขึ้น
นี่ค่ะ
ปลาแดกต้มอันนี้ปลาแดกต้ม
บ่บอกยี่ห้อเด้อ
เนาะ
หอมแดงเฮาก็ยังบ่ใส่เด้อมึง
ว่าน่าจะพอดีแล้วล่ะเนาะ
ดีขึ้นแล้วซิมแต่มันก็ยังแบบ มะม่วงอะส้มแห้ง
อ้าวม่วงหยังคือส้มเนาะ
ส้มแห้งนะมึง
เฮ็ดจั่งใดดี
เอาจังได
เอาแขวคบใส่กันบ่ได้เลยพี่น้อง เสียวฟันแห้ง
มึงว่าจังได
เอาปูดองมาใส่ กวบ
เอาสีกสีก
เอาใส่ปูดองลงไปเนาะซั่น
กูว่ามันส้มแห้งเด้อมึง มันส้มอีหลีเด้ บักตากล้องมันกินส้มเด้อมึง
ส้มแห้งเนาะ
มัน
มึงว่าใส่หยัง
น้ำตาล
ใส่อีกน้ำมันลงไป
เออ
ชูรสเด้
ชูรส
เออใส่ชูรสลงไป
บ่บ่บ่แล้วดอก
เชื่อมันไปเลย
เออ
ว่าเชื่อมันไปเลยสิ
ตำบักม่วงนี่ นี่นะคะแล้วเราก็สิบ่ใส่หลายเนาะทุกคนอันนี้เก็บไว้
ผงนัว
ใส่อันนี้
เออนี่เก็บไว้ อ้าว
เอาใส่ซีกซีกซีก
ปูดอง ต้มแล้ว อุ้ยแสบเด้มึงปูดองแบบแสบมึงหันกูซิมมึง
อุ้ย
เลิศเลิศใส่จักโต
สาม
มึงใส่ตามสามตัวพอ
เอามึงอย่าลืมเอาอันนั้นใส่เด้อ อัน
นัว
หอมแดงหอมแดง
ใส่หอมแดงเลยพี่น้อง
นี่พี่น้อง กระปู
เห็นบ่ แบบบ่ต้มก็มีเดะปูดอง แต่ว่าเราก็ต้มซะก่อนแหละ
อืม
เราถนัดกินแบบต้ม เอ๊ะ
<laughs>
ใส่อีกอยู่บ่
อุ้ย อีกตั้งหน่วยอีกตั้งหน่วยนึง ส้มมื้อนี้กินส้มเบิดมื้อ
มื้อนี้เป็นฟีลอยากกินส้ม เอาเอายั่วมันโคเลไป
มา พร้อม พร้อมแล้ว
เอาเท
เอาออกแม่
เอา เอา
เอามึง เทเลยเด้อ
เออ ปื๊
อุ้ยมึงมันต้องแซ่บแฮง
ด คือเป็นตาแซ่บแท้สาว
อุ้ย
ว่าไม่ได้นะสาว
เลิศ
เอาสอนมึงอยากสดบ่
เอาเลิศเลิศเลิศเอามึง จัดการ
เอานี่
นี่กระปูมึงนี่
ไผบ่พอก็ใส่ไปเด้อหอมแดงนี่เด้อ
สีกสีก
มาพี่น้อง
มาค่ะ
กินนำกัน
เอาซิม ใส่ซอนเลยเด้อ อุ้ย นี่หามึง
ใส่แม่งคือกันนั่นล่ะ ใส่บวงเด้อเด้อ
<laughs> บ่ต้องคอก็ได้ อื้อหือ
อืมไข่แน่กว่าเก่าอยู่
ส้ม
ไข่แน่กว่าที่แรกอยู่
นัว
อืมเลิศ
แซ่บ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 มึง
อู้แต่แซ่บอีหลีบ่
เออเนาะกูเฮ็ดก็ของกูเฮ็ดแซ่บเนาะ
คือแซ่บบ่ เอออีปิมเฮ็ดหยังก็แซ่บเด้คุมื้อนี้ปิมมึงเฮ็ดแซ่บแซ่บ
อืม
มึงเฮ็ดอีกเด้อ
<laughs>
อืม
เฮ้ยมึงแซ่บแล้วเดี๋ยวก่อนมาชิมมึง
อยู่เด้อ
ชิมมึงชิมมึง
อ่า
กินซ้ำนั่นบ่รู้หรอกมันต้องสดเอาเนาะมึงเนาะ
อืม
ต้องสดเอาเด้
อืม
ไปแซ่บปานหยังนี่
ปันยังล่ะเราปันยัง
กับปูดอง
อืมทั้งกระปูทั้งอันปลาแดก
อืมแบบนัวปูดองนัวแฮง
มึงแซ่บอีหลีแซ่บแซ่บแซ่บ
มึงกินบ่ปูดองมึงกินเป็นบ่
ต้องจิ้มจ้ำจ้ำแต่ว่ากินแบบสีกบ่เป็นเด้ต้องเอาอันข้าวเหนียวจ้ำเอา
อืม อ๋อ
แซ่บ
หาตอนปลาแดกหน่อยๆก็หน้านี้มันใหญ่โพดสีกเอาแล้วสีกปลาแดกพร้อมพี่น้องมึงกินปลาบ่ปลาแดกสีกนี่อ่ะ
บ่กูบ่บ่แม่นบ่กินปลาแดกเด้บ่กินมือมึง
อืม
<laughs>
อ่า มือกูนี่นัวเด้
<laughs> เออนัวนัวก็ตำอันบักม่วงอีก
อืมเพิ่มความนัว อุ้ย
ซดน้ำซดน้ำ พี่ฝน
ปลาแดกแซ่บแห้ง
ฝน
อืม
เอา
อืม ที่ตอนไปแหลมมันหน่อยนึง มาเลิกกินน้ำกันพี่น้อง
โอ้ยเข้ากันแห้ง กูว่ากูไปตำบักหุ่งขายดีกว่า
แม่นล่ะ กว่า พอดีเลยอะมึง
บ่
เฮาถ้าเฮาบ่ใส่น้ำตาลนี่มันสิเปรี้ยวแห้งเด้
มันส้มแห้งเลยแบบ
ต้อง
ส้มแบบนี้ตาเลยอ่ะ
ตำบักม่วงมันต้อง ตัดหวานหน่อยนึงเนาะ
อืม
คันจะแบบนัวไปเลยนี่ไม่ได้อะไม่ได้เลยสาว
แซ่บแซ่บ
อยากกันบ่ ได้เหือหยดหยดล่ะ
อุ้ย เบิงเบิงเบิง กระปู เอาแม่ฝน
ตัวใหญ่แท้วะตัวเนี่ยหากินตัวหน่อยๆก่อน
เบิดย้อน
เออ เข้มแห้ง
มันแบบว่าลงตัวแห้งมึง
กระปูแบบเข้ม
นัวปลาแดก
ปูดองแบบแสบแต่ว่าเข้ม แปลว่าหยัง
แซ่บแต่ว่าเค็ม
แปลว่าหยังมึงวะ
<laughs>
กูก็งง
เบิดย้อน กระปู
จะด่าหมาเด้อพี่น้องมันแสบเขาก็ต้องดูดมือดูดตีนเป็นธรรมดา
ดูตีนเบิ้ง
ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
<laughs>
อย่าด่าหมาเนาะ
อืม
มันแสบเนาะ
เข้าปากไผปากปากมัน
กูมาแม่โลกโลกมึงอีก
<laughs> ไอ้ฝนมึงต้องซดน้ำ
โอ้ย
น้ำมันแสบเด้มึง
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินน้ำกัน
เออ
ผู้ใดอยากไปหาตำกินเด้อย่ามนี่บ่ม่วงบ่อึดบ่อยาก
เกลือสมแห้ง
อืม คลิปเนี่ย น้ำฝนกับปิมกะลาไปก่อนพี่น้อง ย่านเดี๋ยวหยาดกันเขาห้องน้ำอีละคลิปเนี่ย
เออ
ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
ไปกันแล้วค่ะบ๊ายบาย